สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมและร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมมาอยู่กับผมนะครับอาตี๋นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอแสกซ้ายแบบโมโนนะครับผม จะเป็นงานทอโปร่งนะครับที่ว่าอยู่บนหนังศีรษะเราถึงถึงถึงจะเป็นสีของหนังศีรษะนะครับเรามาดูตัวงานกันที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เลยนะครับผม จะเป็นงานรุ่นนี้นะครับ จะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอมือ บริเวณแสกซ้ายแบบโมโนนะครับผมจะเป็นงานทอแสกนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะครับเข้ารูปหัวสวยกับศีรษะของเรากันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดตัวโดยรอบกันเลยนะครับ วิกผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดเพิ่มเติมสามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมและก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผมอายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็จะใช้ได้นานนะครับผมแต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับผม สีของสินค้านะครับจะเป็นสีดำนะครับรุ่นนี้ เรื่องสีนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเราสามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าต้องอยู่บนหนังศีรษะถึงจะเป็นสีของหนังศีรษะใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นงานทอแสกนะครับผม นี่นะครับ ผมจะเอานิ้วผมเข้าไปตรงแสกนี่นะครับ อันนี้จะเป็นสีของนิ้วผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผม อยู่ บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้เลยนะครับผม ทรงนะครับเราสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ว่าตัดได้ไม่เยอะนะครับผม